พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น อาเมน เราคือผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปราน ขอบคุณพระเจ้านะคะ ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
โอ้โห ขอบคุณพระเจ้านะคะ เสียงแห่งการเฉลิมฉลองนะคะ พี่น้องคะ อยากให้พี่น้อง ร้องฮาเลลูยาให้ดังจากใจของเรา หลังจากที่อังร้องออกไปว่าฮาเลลูยา พี่น้องไม่ต้องออกเสียงนะคะ แต่ให้ร้องในใจ ใครเคยร้องเพลงในใจบ้างคะ ขอมือด้วยค่ะ ใคร ร้องเพลงในใจใครเคยพูดในใจบ้างคะ อธิษฐานในใจ แต่วันนี้ให้ดังในใจของเราก่อนนะคะ พี่น้อง เราจะยังไม่ออกเสียงนะคะ แต่เมื่ออังร้องไปพี่น้องร้องในใจนะคะ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อ่ะทีมคะร้องในใจค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้ดังแบบนี้แต่ดังในใจนะคะ ฮา เลลูยา ฮา เลลูยา พระเจ้าได้ยินเสียงของพี่น้องทุกท่านนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะร้องในใจ เวลานี้นะคะ เชิญทุกท่าน ลุกขึ้นยืนนะคะ ถวายเกียรติต่อพระเจ้า เราจะร่วมเฉลิมฉลอง ในพระนามขององค์พระเยซูร่วมกันนะคะ ต่อไปนะพี่น้องออกเสียงนะคะ ออกเสียงพร้อมกัน ฮา เลลูยา
ฮาเลลูยา
ฮา เลลูยา
ฮาเลลูยา
รักพระเยซู
รักพระเยซู
รักพระบิดา
รักพระบิดา
รักพระวิญญาณ
รักพระวิญญาณ
เอเมน ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาโอเคมาแล้วค่ะ พี่น้องคะ หัวข้อคริสต์มาสปีนี้นะคะ พี่น้องพูดตามนะคะ ขอพี่น้องพูดตาม Christmas Express ส่งความสุขถึงบ้านคุณ
ส่งความสุขถึงบ้านคุณ
Christmas Express ส่งความสุขถึงบ้านคุณ เอาให้สุดใจเลยนะคะ อังจะพูดประโยคนี้ พี่น้องพูดสลับกับอังเป็นประโยคนี้นะคะ Christmas Express
ถึงบ้านคุณ
Christmas Express
ส่งความสุขถึงบ้าน
เอเมนค่ะให้เราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าร่วมกันนะคะ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว นามว่าพระเยซูให้กับเรานะคะ เพื่อผู้ที่ตัดสินใจรับด้วยปากและเชื่อด้วยใจ จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นะคะ เราจะมาร่วมกันร้องบทเพลงนี้ร่วมกัน Eternal Life แปลว่าชีวิตนิรันดร์นะคะ
เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์ของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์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 
เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก
เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์จะไม่พินาศแต่มีชีวิต
แต่มีชีวิตนิรันดร์
แต่มีชีวิต
คริสต์มาสโอคริสต์มาส
คริสต์มาสโอ้คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่
เอเมน
คริสต์มาสโอ้คริสต์มาสพวกเราจะชื่นชมยินดี คริสต์ได้มาเป็นพระลูกในแรงยาน้ำชีวาอุทิศเพื่อคนทั้งปวงและไม่มีพระองค์โลกของเราสิ้นหวังเราทรงเป็นความหมายแห่งรักในวันคริสต์มาส คริสต์มาสโอ้คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาสโอ้คริสต์มาสพวกเราสรรเสริญชมยินดี
เมื่อเราอธิษฐานให้พระวิญญาณนำเพื่อชีวิตพอแสงดังดาราในคืนนั้นนำทุกคนให้เชื่อวางใจ สู่ชีวิตสดใสในพระองค์โดยพระองค์คริสต์มาส
คริสต์มาสโอ้คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาสโอ้คริสต์มาสพวกเราสรร
คริสต์มาสโอ้คริสต์มาสพี่น้องชูมือเฉลิมฉลองพระเยซูด้วยกันนะคะ
โอ้คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาสโอ้คริสต์มาสพวกเราสรรเสริญชม
คริสต์มาสโอ้คริสต์มาส
คริสต์มาสโอ้คริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความรักยิ่งใหญ่ คริสต์มาสโอ้คริสต์มาสพวกเราสรรเสริญชม
พวกเราแสนชื่นชมยินดี
พวกเราแสนชื่นชม
พวกเราแสนชื่นชมยินดี
พวกเราแสนชื่นชม
ปรบมือเฉลิมฉลอง คริสต์มาสร่วมกันนะคะ ฮาเลลูยาคริสต์มาสเป็นเวลาแห่งความชื่นชมยินดี เป็นเวลาที่เราเชื่อและไว้วางใจชีวิตเราไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์นะคะขอบคุณพระเจ้าและเราจะร่วมกันร้องบทเพลงนี้ร่วมกัน ก่อนที่จะเข้าสู่บทเพลง Christmas Express Christmas Express
ถึงบ้านคุณ
เอเมนเป็นเวลาที่เราจะฉลองพระเยซูร่วมกันนะคะสุขสันต์วันคริสต์มาส พี่น้องโยกตามเลยนะคะ มีความสุขนะคะ
สุขสันต์วันคริสต์มาส วันที่หัวใจร้องเพลง ขับขานเสียงเพลงแห่งความรักให้ความหวังของกังวาน พระเยซูพระสู นามว่าอิมมานูเอล พระองค์ผู้ทรงอยู่กับเรา ชาวโลกเอ๋ยจงยินดี
เป็นเวลาฉลองพระเยซู
เป็นเวลาฉลองพระเยซู เชิญเรามาร้องเพลง สันติสุขความรักที่ลงมาให้เราสุขใจ
สุขสันต์วันคริสต์มาส
สุขสันต์วันคริสต์มาส วันที่หัวใจร้องเพลง ขัดขานเสียงเพลงแห่งความรักให้ความหวังคงขึ้นมา
พระเยซูประสูติ
พระเยซูประสูติ นามว่าอิมมานูเอล พระองค์ผู้ทรงอยู่กับเรา ชาวโลก
เป็นเวลาฉลองพระเยซู
เป็นเวลาฉลองพระเยซู เชิญเรามาร้องเพลง สันติสุขความรักที่ลงมาให้เรา
เป็นเวลาฉลองพระเยซู
เป็นเวลาฉลองพระเยซู เชิญเรามาร้องเพลง สันติสุขความรักที่ลงมาให้เราต้องสุข
องค์พระคริสต์พระผู้ไถ่
องค์พระคริสต์พระผู้ไถ่ ได้มาบังเกิดเพื่อจะช่วยปวงชน ให้รอดพ้นจากนี้ไป อรุณรุ่งฟ้าเบื้องบน ได้มาเยือนเรา นำทางให้ได้พบเจอกับ
องค์พระคริสต์พระผู้ไถ่
องค์พระคริสต์พระผู้ไถ่ ได้มาบังเกิดเพื่อจะช่วยปวงชน ให้รอดพ้นจากนี้ไป อรุณรุ่งฟ้าเบื้องบน ได้มาเยือนเรา นำทางให้ได้พบเจอกับ
องค์พระคริสต์พระผู้ไถ่
องค์พระคริสต์พระผู้
พี่น้องปรบมือค่ะ
ได้มาบังเกิดเพื่อจะช่วยปวงชน ให้รอดพ้นจากนี้ไป อรุณรุ่งฟ้าเบื้องบน ได้มาเยือนเรา นำทางให้ได้พบเจอกับ
องค์พระคริสต์พระผู้ไถ่
องค์พระคริสต์พระผู้ไถ่ ได้มาบังเกิดเพื่อจะช่วยปวงชน ให้รอดพ้นจากนี้ไป อรุณรุ่งฟ้าเบื้องบน ได้มาเยือนเรา นำทางให้ได้พบจะเก็บทั้งสันติสุขจากนี้ไป